ผลการดำเนินงานของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสี่ หรือวิทยุ เก้าหนึ่งสี่ มีภารกิจที่สำคัญคือ เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และประชาชน โดยเน้นการประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ข่าวสาร ภาคภาษาชนเผ่าเจ็ดภาษา ภาษาพื้นเมืองล้านนา และภาษาไทย ผ่านสองระบบสองความถี่ เพื่อให้ประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่พื้นที่ห่างไกล ได้รับรู้ข่าวสารอย่างทั่วถึง โดยงานประชาสัมพันธ์ของวิทยุ เก้าหนึ่งสี่ แบ่งออกเป็นสามด้านคือ ด้านงานออกอากาศ ด้านสื่อออนไลน์ และด้านการพัฒนาเครือข่ายนักพัฒนา ด้านงานออกอากาศ มีการผลิตข่าวสาร สารคดี บทความ และจัดทำสปอตวิทยุ เพื่อใช้ประชาสัมพันธ์ในหน่วย และสนับสนุนหน่วยอื่นเมื่อได้รับการร้องขอ ด้านสื่อออนไลน์ เนื่องจากต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ในการควบคุมกำลังเครื่องส่ง ทำให้การรับฟังลดลงอย่างมาก และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา วิทยุ เก้าหนึ่งสี่ ได้เริ่มออกอากาศ ผ่าน Facebook Fanpage วสเก้าหนึ่งสี่ นทพเชียงราย เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการรับฟัง ซึ่งได้รับผลการตอบรับที่ดี
โดยมีสถิติในช่วง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาดังนี้ จำนวนผู้เข้าถึงโพสต์ สองแสนสองพันหกสิบสอง คน การมีส่วนร่วมกับโพสต์ จำนวน สี่แสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบแปด คน และในปัจจุบันมีผู้ติดตามเพจ วสเก้าหนึ่งสี่ นทพเชียงราย จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คน โดยผู้ติดตามทั้งในประเทศไทยและจากต่างประเทศ
ด้านการพัฒนาเครือข่ายนักพัฒนา โดยมีจำนวนผู้ติดตามรายการต่างๆของวิทยุ เก้าหนึ่งสี่ เป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่พื้นที่สูงตามแนวชายแดน ซึ่งเคยได้รับฟังวิทยุ เก้าหนึ่งสี่ มาตั้งแต่เด็ก ทำให้เกิดความผูกพันกับนักจัดรายการที่เป็นชนเผ่าเดียวกันอย่างแน่นแฟ้น วิทยุ เก้าหนึ่งสี่ จึงอาศัยจุดแข็งดังกล่าวนำมาพัฒนาจัดกลุ่มผู้ฟังมาเป็นเครือข่ายนักพัฒนา
ปัจจุบันมีกลุ่มผู้ฟังส่งข่าวสารมาอย่างวิทยุ เก้าหนึ่งสี่ อย่างต่อเนื่อง งานริเริ่มใหม่ งานผลิตสื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์
สวัสดีครับคุณกำลังรับชมและรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่แห่งหนใด
วิทยุเก้าหนึ่งสี่ วางแผนที่จะเป็นหน่วยที่ผลิตสื่อให้สำนักงานพัฒนาภาคสาม และหน่วยขึ้นตรง
กองบัญชาการกองทัพไทย
โดยมีวัตถุประสงค์
จะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนเพราะเราคือ
ให้หน่วย ต่างๆนำไปประชาสัมพันธ์ในช่องทางของตัวเองต่อไป
นักรบสีน้ำเงิน นักรบแห่งการพัฒนา สวัสดีครับ
ผลงานในห้วงที่ผ่านมา สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสี่ ร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดเชียงราย มีภารกิจในการผลิตสื่อภาษาชนเผ่า เพื่อแก้ไขปัญหาโรคโควิด สิบเก้า และรณรงค์การฉีดวัคซีน จนทำให้พี่น้องชนเผ่ามาฉีดวัคซีนได้ครบตามเป้าหมาย นอกจากนี้ยังร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงในการผลิตสื่อภาษาชนเผ่า เพื่อลดการเผาในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งผลการศึกษาวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงพบว่า สื่อดังกล่าวสามารถช่วยลดการเผาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงราย ผลิตสื่อภาษาชนเผ่า ห้ามลักลอบนำสุกรหรือซากสุกรเข้ามาในประเทศไทย ตามพื้นที่แนวชายแดน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร จนสามารถสกัดกั้นเป็นผลสำเร็จ
อันการศึกนั้นควรถือการตีทางใจเป็นเอก ตีเมืองเป็นรอง รบด้วยใจเป็นเอก รบด้วยทัพ